สวัสดีครับ ผมวินเองนะครับ
เฮ้ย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 วินเป็นไรเนี่ยเฮ้ยมึงมึงติดปะเนี่ยมึงติดปะเนี่ยอ้าวมึงติดปะเนี่ยเว้นระยะห่างนะ
เออ เออเออ เออช่วงช่วงนี้
ชชช่วงนี้ ช่วงนี้คุณวินเป็นอะไรไป หรือว่าคุณวินจะติดแล้วหรือเปล่า อยากดูต่อแล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าอยากดูอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบเล่นเกมนะครับผม ผม MewMyDev ช่องที่ไม่ว่าคุณจะเป็นเชฟ เป็นหมอ เป็นพยาบาล เป็นตำรวจ หรือคนจะโดนเรียกแวะด่านตรวจ คุณก็ดูได้ครับผม วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox Bitcoin Miner เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราอยู่กับใครครับผม
อืมสวัสดีครับ ผมวินเองนะครับ
เฮ้ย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 วินเป็นไรเนี่ยเฮ้ยมึงมึงติดปะเนี่ยมึงติดปะเนี่ยอ้าวมึงติดปะเนี่ยเว้นระยะห่างนะ
เออ เออเออ เออช่วงช่วงนี้ช่วงนี้ไอเฉยๆไอเฉยๆ
อ๋อไอเฉยๆนะฮะ
แหมถ้าเป็นรังเกียจกันซะได้อยู่ด้วยกันมาตั้งนานหืม
อ้า อ้าอย่าเข้าใกล้ผมอย่าเข้าใกล้ผม
ระวังนะบ้านระวังนะบ้านคุณอะผมจะต่อสายแลนไปไอใส่เลยเนี่ย
เออ ก็นะครับช่วงช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคนก็ช่วงนี้ก็ stay safe นะครับ
ใช่ฮะผมว่าช่วงนี้ก็ประเทศไทยนี่ก็นะอย่างที่ว่า
หนักนะครับหนักมากเลยฮะตอนนี้
ค่อนข้างที่จะหนักใช้ได้อยู่ฮะก็
ตอนนี้ก็เท่าไหร่อ่ะ
จะมี
เจ็ดหมื่นแปดหมื่นแล้วอ่ะ
คนคนหนึ่งเนาะไม่เอ่ยนามนะ
อืมคนนั้นอ่ะป๋าป๋า
อืมนั่นแหละ ป๋า
เออป๋าเออตอนนี้มาดูกันนะครับว่า
ใช่ ก็จะค่อนข้างที่จะอืม
มาดูกันนะครับว่าตอนนี้เรามีเงินเท่าไหร่ครับผมหกร้อยล้านไปที่เรียบร้อยครับผม
แหม่ หกร้อยล้าน
ยอดไหมฮะสุดยอดไหมฮะ
เดี๋ยวผมตามไปฮะอีกไม่นานฮะคุณผู้ชมรอดู
ได้ ได้
part หน้าๆได้เลยฮะ
ร้านไหนก็ไม่รู้ตอนนี้ทูวินก็ขยายเพิ่มแล้วฮะดูดิดูดิก็ใช้ได้ก็ใช้ได้
แม่ ตอนนี้
ถือว่าทรงทรงดีครับทรงมาดีนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงฮะ
ผมบอกเลยว่า แววผมมาแล้วคุณผมไม่อยากจะพูด
ไปเอามาแน่นอน
นะแน่นอนฮะแววผมมาแล้วผมไม่อยากจะพูดอ่ะดูสภาพนักธุรกิจซะด้วยอ่ะ
เออมีกระเป๋านี่ไงเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่เพิ่มแล้วฮะเพิ่มแล้วฮะนี่การพัฒนาการของเขาเฮ้ยการ์ดจอตัวใหม่นี่มาครับเอ้
นี่ครับ นี่ครับ
ย
แน่ไม่ต้องตกใจไปผมบอกเลยว่า
เอาเรื่องครับ เอออย่างงงอย่างงงอย่าสงสัย
แน่นอน
อย่าอึนอย่ามึน
คุณเมลครับผมมีคำถาม
ครับ
power supply ในบ้านนี่จะดูยังไงว่าพอหรือไม่พอนะครับ
กดตรง energy ครับมันจะขึ้นว่า production กับ consume
อ่าโอเคกดไปที่ energy นะฮะ
ใช่ครับผม
เอ่อ ดูไม่เป็นเหมือนกันฮะ
ก็ถ้า production ก็คือที่เราผลิตได้แล้วก็ consume ก็คือที่เราใช้
อ๋อโอเคมันจะขึ้นอยู่ตรงไหนนะ
ได้ครับ ขึ้นอยู่อ่าข้างบนครับสีเขียวสีเขียวคือเราผลิตสีแดงคือเราใช้ฮะตรง energy
ขึ้นอยู่สีเขียวอะ ข้างบนผลิต เอ่อ อ่าโอเค
ถ้ามันไม่พอมันจะขึ้นแจ้งเตือน
โอเคคือข้างบนอะไรนะฮะขออีกทีหนึ่งฮะขอโทษครับ
ข้างบนข้างบนผลิตครับข้างบนผลิตข้างล่างใช้
อ่า ข้างล่างใช้ฮะ เฮ้ยมันขึ้นว่าใช้ศูนย์วัตต์นะครับ
อ๋อก็ถือว่าดีฮะ
ถือว่าดีนะฮะ
ใช่ใช่ถ้าผลิตได้เยอะก็ถือว่าดีฮะ
อ่า
ถ้าใช้น้อยก็ถือว่าดีสีแดงผลิตเอ้ยสีแดงใช้
สีแดงใช้นะโอเค แม่เห็นแววคนรวยแอะแป๊บเดียวต่างขึ้นมาสามร้อยแล้ว
อือหือคุณวิน
ไม่เหมือนตอนแรกๆใช่ไหมฮะขึ้นทีละศูนย์จุดห้า
ใช่อ่ะคุณขึ้นน้อยมากฮะ
ไม่ไหวก็เลยทีเดียวเชียว
ได้ไม่ไหวเลยเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูนะฮะว่าเราจะไปซื้อไอ้ที่ผมบอกไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับผมแต่ตอนนี้ไม่ได้ซื้อเลยก็คือที่วิ่งแบบเวลสองนะฮะเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้คุณวินดู ผมขอวิ่งก่อนนะครับตอนนี้
แหม
คุณวินก็ค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้เริ่มเริ่มค่อนข้างเป็นแบบเศรษฐีดูไบ ระดับเริ่มต้นครับ
เริ่มแล้วฮะเริ่มแล้ว
เริ่มอะไรฮะเริ่มติด
เริ่มแล้วฮะเริ่มแล้วฮะ
<laughs>
เริ่มจะไม่ไหวแล้วครับ เริ่มจะไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเศรษฐีดูไปจะเอาตังค์ในชีวิตจริงไปเติมแล้วครับ
ตอน ตอนนี้ครับมาซื้อกันเลยครับตอนนี้แปดสิบห้าแล้วครับป้างกดไปหนึ่งทีแล้วก็ซื้อแวะซื้ออันนี้ไปได้ฮะเพราะตอนนี้เราก็ค่อนข้างมีเงินค่อนข้างโอเคฮะซื้อไปสองทีฮะซื้ออีกหนึ่งทีฮะโอ้โหถือว่าใช้ได้เลยครับตอนนี้ ถือว่าแจ่มจัดว่าแจ่มจัดว่าเด็ด
อ่า
เอ้ยเราซื้อไอ้พวกนี้ไปด้วยดีกว่า เพื่อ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 เราจะได้มีเงินเยอะๆนะครับ อุ้ยมันแบบซื้อหลายๆอันได้ด้วยนี่หว่าลองซื้อสองอัน
อืม
โอ้ยแจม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 ถือว่าแจมฮะ ซื้อไปเลยสิบอัน เฮ้ยตังค์ไม่พอว่ะ <laughs> แต่ก็ถือว่าได้อยู่ฮะตอนนี้ก็
ไม่ใช่คนโลภมากครับ
เออตังค์ไม่พอฮะ พี่มาดูนี่ฮะผมซื้ออะไรมา
ได้เลยครับ
มาดูฮะมาดูฮะ คุณวินกดอันสีฟ้าของผมได้เปล่าลองดูดิลองกดดิ
ไหนฮะมีอะไรใหม่ฮะ กดอะไรนะฮะ
กดสีฟ้าเนี่ยกดได้ปะ ไม่ได้ฮะ
ไม่ได้ครับ
นี่คุณวินต้องสร้างเองนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนี่คือเวลสองครับผมซื้อมาละ
แต่ อ่ะ
ลองกดนี
อุ้ยเวลสอ่งแล้วโอ้โห
ใช่ถูกต้อง
เวลสองนี่ดูพังกว่าด้านซ้ายนะด้านซ้ายตั้งตรงนะด้านขวานี่เอียงเลยครับ
พังแล้วฮะ ใช่ดูเราเรามาดูประสิทธิภาพนะครับเดี๋ยวดูอันแรกผมกดอันแรกให้ดูปุ๊บ อ่าอันนี้คือวิ่งแบบธรรมดาคุณวินมาวิ่งคุณวินมาวิ่งอ่าเนี่ยวิ่งเท่าคุณวินถูกไหม
อ่าอันนี้วิ่งธรรมดานะฮะ
อ่าแล้วแล้วเดี๋ยวกดปุ๊บนี่ดูครับสับเท้ายิกๆครับนี
อุ้ยเร็วฮะเร็ว
่แล้วดูเวลสองครับ
เวลสองครับโอ้โหครับอันนี้
แง่
อันนี้คุณ คุณจะมา เป็นเศรษฐีดูไบหรือจะมาเป็น The Flash กันแน่ครับเนี่ยอันนี้ซูเปอร์ฮีโร่หรือเปล่าครับโหมดอะไรกันแน่เนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับตอนนี้ผมผมเป็น The Flash ครับตอนนี้เราเปลี่ยนโหมดกันแล้วครับเป็นโหมด The Flash
เป็นโหมด The Flash นะซูเปอร์ฮีโร่แล้ว
ใช่ครับตอนนี้ก็ผมได้ซื้อทำการซื้อการ์ดจอมาค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเราจะวางโต๊ะเพิ่ม
อืมหืมฮะ
เราเราเอาแบบโต๊ะ
กลายเป็นโต๊ะสามชั้นแล้ว
ใช่ครับโต๊ะแบบสามชั้นแบบเทพๆไปเลย เนี่ย
แหม
เฮ้ยตอนนี้ผมไม่มีเงินนี่หว่าเดี๋ยวผมไปแลกเงินก่อน โอ้โห
เอาเลยครับมีคน broken ครับ
The Flash จริงนะครับ The Flash จริง คน broken
ฮะมี มีคนเหลือแค่สามหมื่นหนึ่งฮะ
เออลองลองแปดสิบล้านแล้วครับผมตอนนี้แลกทีเดียว นี่ครับเราจะวางโต๊ะเพิ่มนะครับขยายกิจการธุรกิจ Bitcoin ของเรานะฮะ
แหม
ท่านผู้ชมก็ดูผมเป็นตัวอย่างนะครับ
คุณจะมาเป็นเศรษฐีดูไบสู้กับผมไม่ได้หรอกครับผมบอกแค่นี้แหละ
อ้าวทำไมอ่ะทำไมอ่ะคุณคุณก็อย่าก็อย่าประมาทผม
เอ้ยเดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวอีกไม่นานคุณอย่าประมาทอย่าประมาทเดี๋ยวเดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวคุณก็ไปแล้ว
ได้ได้ได้
ไปแล้ว
ไปไหนฮะ
รวยรวยอะตังตังจะเปลี่ยนเกมแล้วอะ
รวย
<laughs> ผมตามไม่ทันเลยอะคุณเอ้ย
ขอวางตู้นะนี่เราขยายธุรกิจเราค่อนข้างรุ่งเรืองนะฮะ ช่วงนี้ก็เรื่อยๆฮะเรื่อยๆขยายธุรกิจไปเราจะวางอันแบบเทพไปก่อนฮะผมว่า
เออ
power น่าจะไม่พอนะฮะดูจากทรง ไม่เป็นไรเรายัดยัดมันไปก่อนได้ฮะ ท่านผู้ชมก็ดูนะฮะตอนนี้ธุรกิจของเรา
เอาเลยครับ
ว่าใช้การ์ดจอค่อนข้างเยอะ
ขออนุญาต ผมขออนุญาตไปไฟ golden fish ก่อนนะฮะ
ได้ครับได้ครับนี่กด Golden Fish ฝั่งนี้ครับคุณวินนี่นี่ตามผมมา
เอานี่ผมเดินมาผิดที่เหรอครับเนี่ย
นี่ อ่าถูกต้องถูกต้องทางนี้ครับทางนี้อ่านี่ครับเนี่ยแสดงว่ามันเป็น
ได้เลยครับ
quest จริงๆด้วยครับอย่างที่ผมบอกฟังท่านผู้ชม
อย่าเพิ่งรีบแนะนำครับใจเย็นนะยังเดินไปไม่ถึงฮะ
ทำไมคุณช้าเลยครับผมเนี่ยวิ่งกด W ทีเดียวนี่พุ่งนะฮะ
มาเลยครับ โอเคครับทำไงฮะ
กดกดกดที่ตัวปลาฮะ
กดเลยครับ
เออก็จบฮะไป
จบแล้วเหรอครับกลับไปเอาต้องกลับไปรับใช่ไหมฮะ
ไปส่งเออไปส่ง อ่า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 ถูกต้องถูกต้องฮะถูกต้อง กลับรับ quest ฮะ
แม่ อะไรมันจะยากขนาดนี้ครับเนี่ยหาเป็นแทบแทบเป็นแทบตายเลยหาไม่เจอเลยนะ
หาโคตรยากเลยฮะ
หายากเป็นบ้าเลยครับ
ผมได้ปวดหัวเลยเนาะ
ปวดหัวเลยฮะ
เดี๋ยวยัดยัดการ์ดจอกันครับท่านผู้ชม
อ่า เห็นตังค์ผมไหมฮะ
อือหือสี่พันกันเลยทีเดียว
ไม่ไม่ต้องตกใจครับไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจไป
อ่า อย่างงงอย่าตกใจอย่าสงสัย
คนมันรวย
โอ้ยตอนนี้พลังงานอะไรยังพออยู่เลยนะฮะเนี่ยสุดยอดไปเลย <laughs> ผมว่าผมติดจากคุณแล้วเนี่ยคุณส่งมาผ่านสายแลนไว้นะฮะ
อืมเอาแล้วครับ <laughs> โดนแล้วครับเอาแล้ว
เอาแล้วครับผมท่านผู้ชม ผมว่าผมโดนว่ะ
แม่ นะเห็นไหมผมบอกคุณแล้ว
ผมว่าผมผมเหมือนจะจามเลย
อย่าประมาทเนี่ยจริงๆอ่ะการไอของผมมันเป็น skill นะคุณไม่รู้เหรอ
อืม
เนี่ยคุณจะเป็นนักลงทุนมาสู้กับผมคุณก็ต้องเจอคุณเป็น The Flash เนี่ยผมเป็น toxic ไง
โอ้ โหไม่น่าเชื่อนะครับตอนนี้เป็นพลังของคุณวินนะครับท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ
เออ จะ
ตอนนี้ผมก็จะเอาเอ่อที่ขุดอันเก่าขายทิ้งนะครับเพราะมันค่อนข้างจะไร้ประโยชน์แล้วฮะตอนนี้ อันนี้ผมก็เริ่มจะเป็นเศรษฐีดูไบเข้าของจริงแล้วฮะ จะขายการ์ดจอทิ้งเลยครับเจ็ดอันนะครับเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดครับสองร้อยสิบล้านครับ
ได้
ปังกดเข้าไป อันนี้ก็ทำการรวยกันไปที่เรียบร้อย ท่านผู้ชมนะครับ มาดูกันว่าตอนนี้ผมจะขุดหนึ่งวินาทีได้เท่าไหร่นะฮะแล้วกดให้ดู โอ้โห พุ่งไปแล้วครับสองร้อยครับ สองร้อยยี่สิบสามครับอุ้ยตอนนี้ผมวิ่งไวมาก วิ่งไวเกินไปแล้วฮะ
สองร้อยเก้าสิบสามล้านเลยเหรอครับ
สองร้อยยี่สิบสามล้านต่อวินาทีครับ เอ้ยไม่ใช่พูดผิดพูดผิดสองร้อยยี่สิบสามบิตคอยต่อวินาทีไม่ใช่ล้านพูดผิดพูดผิด
<laughs> อ๋อสองร้อยยี่สิบสามนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไปหา
อันเนี้ย
golden ก่อนนะ โอ้ยพุ่งมาอย่างนี้เลยนะครับ
ใช่อะคุณคุณไปไหน
เออจะหา diamond เอ้า เอาแตกครับ
เพราะว่าคุณยังเวลไม่ถึงเก้าไงเขาเขาเขียนไว้อยู่
อ้าวจบแล้วครับ แล้วจะไปหา diamond ได้จากไหนครับเนี่ย
อ๋อ diamond ต้องไปหาในเหมืองฮะ
อ้าวแล้วนั่นไม่ใช่เหมืองนะครับ
อ๋อเหมืองเหมืองต้องต้องเข้าทางนี้ครับแต่ว่าเหมืองยังไม่เปิดครับเหมืองเปิดสามทุ่ม
อ่าเหมือนเปิดสามทุ่มด้วยในเกมนี้มีเวลา
ตอนนี้ตีตอนตอนนี้สามนาฬิกาฮะตีสามอะ
อ่า ตีสามนะครับ
ผมจำทางเข้าไม่ได้นะอันนี้คุณวินต้องไปหาดูในเอาเอง ผมจะพาท่านผู้ชมไปดู
ครับ
map ใหม่ที่เปิดครับ เพราะ map ใหม่ต้องใช้เลเวลถึงห้าสิบห้าครับ แต่ตอนนี้ผมหกสิบแปดแล้วครับ
โอเคครับได้ครับผมงั้นผมขออนุญาตก้าวหน้าบ้านต่อเลยแล้วกันนะครับ
ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูก่อน อ้าวโอเค เดี๋ยวผมจะได้กลับไปดูครับว่าตอนนี้คุณวินไปถึงไหนครับผม
ได้เลยครับ
ตอนนี้ผมขอวิ่งกันนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้นี่ครับโซนใหม่ของเราของเวลห้าสิบห้านะครับผม เดี๋ยวจะไปกันเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง ไปกัน ตอนนี้ เอช เอส วี แล้วครับ ตอนนี้เหมือนเราอยู่ที่แบบเหมือนไฮเวย์นะครับ ตอนนี้ โอ้
ไฮเวย์นะครับ
ตรงนี้เป็นอะไรไม่รู้ เดี๋ยวผมจะมาสำรวจกันนะฮะ อุ้ยอุ้ยตรงนี้เหมือนบ้านลับเลยครับ อุ้ยแต่เข้าไม่ได้ครับผม น่าจะยังพัฒนาไม่เสร็จเลยสักอย่างอะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูมาอีกทีว่ามันเข้าอย่างไงครับ ตอนตอนนี้ตอนนี้ยังเข้าไม่ได้ครับ เป็นตึกตึกตึกอะไรไม่รู้ มาต่อตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็คือ เอช เอส วี ครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดู เอช เอส วี กัน โอ้โห เฮ้ย ราคาค่อนข้างถูกครับ โอ้แต่มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เราทำอะไร It emit light allow for those who don't like working in darkness อ๋อ อันนี้คือโคมไฟครับผม <laughs> ซึ่งว่าทำอะไรเนี่ย โคมไฟเนี่ย
โคมไฟนะครับ
ใช่มีโคมไฟ อาร์ จี บี ด้วย ลองวะ
<coughs>
มีโคมไฟธรรมดากับโคมไฟ อาร์ จี บี เออ color light all around เพื่ออะไรเนี่ย เพื่ออะไรเนี่ย เอช เอส วี เนี่ย เพื่ออะไรครับผม ไม่ได้ช่วยอะไรเลย คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของ เอช เอส วี นะครับ เราดูกันว่า เอช เอส วี ห้าร้อยล้านคุ้มไหมเนี่ย
มันจะคุ้มไหมนะ
ลองซื้อกันเลยไหมฮะคุณวิน
ครับ
ซื้อดีไหมฮะห้าร้อยล้านกับแสงอะไรก็ไม่รู้ฮะอ่ะกดไปหนึ่งทีครับใช้ชีวิตแบบป๋า
เอาเลยฮะ
ตอนนี้นะครับเราได้โคมไฟมาครับเราลองมาติดตั้งกันไหมคุณวินคุณชอบตรงไหนมากกว่า คุณคุณวางตรงไหนดีครับ
อืมผมว่า ข้างๆเครื่องนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย
ข้างๆเครื่องนี้เลยฮะ
อ่า
หนึ่งสองสามไปกันครับ
คิดที่ดีโอ้โหครับ
ไป RGB ครับดูครับ
ไฟ RGB ครับ โอ้โหโคมไฟหรือถังอาบน้ำครับเนี่ยใหญ่เหลือเกิน
เพื่ออะไรไม่รู้ ห้าร้อยล้านครับซื้อมาทำไม เข้าใจ
เท่าไหร่นะครับขออีกทีหนึ่ง
ห้าร้อยล้านห้าร้อยล้านฮะ
ห้าร้อยล้านครับแหม
เพื่ออะไรครับ
คนเรานี่ก็ชอบเสียเงินกับอะไรแบบนี้นะเป็นเรื่อง
เพื่ออะไรนะครับ โคมไฟห้าร้อยล้านคุ้มไหมบอกเลยว่าไม่คุ้มอะ
ไม่มีความ
เออไม่จำเป็นต้องซื้ออ่ะ
ไม่มีความสวยเลยครับ
เออไม่จำเป็นต้องซื้อนะฮะโคมไฟห้าร้อยล้านมันกากมากครับสำหรับผมถือว่าไร้ประโยชน์ครับ ขยะครับขยะขยะ
ใช่ครับมันไร้ประโยชน์มากครับ
ขยะอะไรก็ว่าได้ แต่ก็ทำให้เวลเราเพิ่มขึ้นนิดนึงนะฮะ อ๋ออุ้ยตอนนี้มืดแล้วฮะตอนนี้ยี่สิบสองนาฬิกาครับมาเลยครับมาครับคุณวินมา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 
มาแล้วฮะกำลังวิ่งโอ้โหเห็นแล้วฮะจ้าเลยฮะ
มันจ้าซะเหลือเกินคุณคุณวินฝั่งซ้าย
โอ้โห กว่าผมจะวิ่งไปถึงนี่เหมืองไม่ปิดก่อนเลยครับเนี่ย
ทาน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 ฝั่งซ้ายอันนี้ก็จะเป็น โอ้ โอ้สามจุดสองกิโลวัตต์เอ้ยได้อยู่นะ อันนี้สี่ร้อยกิโลวัตต์
มาแล้วครับ
อันนี้ก็โอเคนะฮะอันนี้ก็สิบบิตคอยสี่
อ่า
มาครับคุณวินเดี๋ยวผมพาไปทางนี้ฮะ ตามผมมาฮะ
ได้เลยครับ
แต่ผมไม่รู้นะว่ามันทางไหนอ่ะคุณลองเดินวนๆเอาละกัน
เจอแล้วฮะ
เอ้ยเอ้ย maybe maybe ซ้ายฮะ คุณเจอทางยาวๆแล้วเหรอคุณวิน
ผมเจอ diamond เลยครับ
ไม่ใช่อะเจอเฮียอ้าวเจอเดมอนแล้วเหรอ
ใช่ครับผมเจอ diamond แล้วครับ
ใช่เหรอไอ้เหี้ย
ใช่ครับผมเจอนะเดินไปเดินมามั่วๆก็เจอ diamond อ่า back to surface เลยนะฮะ
เออแล้วผมผมจะกลับยังไงเนี่ย
คุณเหรอ
อ่ะ
ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
อ้าวคุณวินทิ้งผม ไอ้อะฆ่าตัวตายแล้วฮะอ๋อ
ผมไม่ได้ทิ้งนะมัน
reset character ได้นะถ้าผู้ชมถ้าผู้ชมหลงก็กด reset character นะฮะ เฮ้ยเหมือน
แล้วเมื่อกี้มันบอกว่าผมได้ diamond อะไรมามันคืออะไรครับผม
อ๋อ มันเป็นของ quest นะส่งมาแล้ว ส่งให้ของ quest
ของของ quest ฮะ เสร็จแล้วมันบอกว่าผมจะได้รับ diamond อะไรสักอย่างเนี่ยมันคืออะไรนะครับ
อ๋อ คุณลองไปที่บิวดิครับ
ไปที่บิวใช่ไหม
แล้วก็ไปที่
อ๋อไปที่บิวจะเดินไปไหนนะครับ อ่ะ
ไปที่บิวแล้วก็ไปดูที่ Energy ดิเผื่อมันมีอะไร
Energy นะครับ
ลองลองหาดูเผื่อมันมี diamond diamond
อ่าบีจริงๆด้วย มันคืออะไรกันเอ่ย
มันคือที่ผลิตไฟครับ ลองไปวางดูได้
ที่ผลิตไฟเยอะขนาดนี้เลยเหรอครับ
ถือว่าเป็นของค่อนข้างดีนะฮะ
ใช่ครับ อ่าวางไว้คู่กันเลยแม่
โอ้ อันนี้ถือว่าเจ๋งเลยฮะคุณสบายเลยฮะ
ตู้ ตู้ผลิตไฟเก่ากับตู้ผลิตไฟนี้นี่
ต่างกันเยอะ
ห่างกันมากเลยนะครับเนี่ย
ดูของผมดิ ผมยังไม่ใช้อันนั้นเลย ผมใช้อันนี้แหละ
นะแสดงว่าคุณไม่มีใช่ไหมล่ะ
เครื่องปั่นไฟอันใหญ่แล้ว ถ้าผมผมไม่มี แต่ผมซื้อได้ ไปซื้อได้ มันมีขายอยู่ที่หน้าเหมืองอะฮะแล้วราคาค่อนข้างสูง
นะ จริงๆกับผมซื้อได้เป็นสิบแต่ผมไม่ซื้อแค่นั้นเอง
เอ้ยก็จะโม้อะครับ คุณวิน
เอ้ยอยู่แล้วอะครับ
ธรรมดาใช่ไหมคนมันรวย
คนมันรวยก็อย่างเงี้ยแหละไม่ตกใจไม่ต้องตกใจไป
อืม ไม่ต้องตกใจ อย่างงง อย่าอึน อย่าสงสัย ก็สำหรับ
อ่า
part นี้ก็ขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับผม สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
<laughs> ก็ท่านผู้ชมนะครับ อันนี้เป็นคลิปแถมนะครับ ก็คือผมได้ทำการ อ่าเวลเจ็ดสิบห้าแล้วก็มาลองกด quest ดูนะครับ quest ก็เลยเสร็จแล้วฮะ <laughs> ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ